สุจริต3วันนี้ก็มาถึงข้อ วจีสุจริต วจีสุจริต วจีสุจริตมีอะไรบ้าง ก็คือข้อที่1การไม่พูดปด 2ไม่พูดส่อเสียด 3ไม่พูดคำหยาบ และ4ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อคำพูดเหล่านี้เรียกว่า วจีสุจริต ตัวนี้เป็นศีล เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม มันเป็น สัมมาวาจาด้วย ถ้าเรารักษาได้นี่ มันจะ เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปฏิบัติธรรม อย่างเช่นข้อที่หนึ่งการไม่พูดปด ไม่พูดปด คำว่าพูดปดคืออะไร คือพูดไม่ตรงตามความจริง โกหกหลอกลวง พูดไม่เป็นไปตามความจริง การพูดปดนี่ก็จะทำให้กิเลส ได้ช่อง อย่างเช่นบางคนเกิดโลภะ ขึ้นมาอยากได้ ก็พูดปด โกหกหลอกลวง ก็หวัง จะหลอกลวงเอาทรัพย์เขานี้เป็นต้น หรือโกหกด้วยอำนาจของโทสะก็ได้ เพื่อให้เขาถึงความพินาศ ท่านจึงห้ามไว้ว่าหนึ่งไม่พูดปด อันนี้เป็นประโยชน์ อย่างเช่นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นในใจ มันจะสั่งให้เราไปพูดปด ถ้าเรามีวจีสุจริต เรามั่นคงอยู่เป็นผู้ไม่พูดปด กิเลส มันก็เพียงแค่แสดงอาการขึ้นในใจแล้วก็ดับ ถ้าเราไม่พูดตามมันมันก็ทำอะไรไม่ได้มันแค่แสดงแวบๆขึ้นมาวูบหนึ่งแล้วก็ดับ นี่แหละศีล จึงเป็นประโยชน์ เป็นอานิสงส์ใหญ่ ต่อการปฏิบัติธรรม พระเจ้าจะบอกว่าสีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเนี่ยกำจัดกิเลสอย่างหยาบ อย่างที่กล่าวมาสมาธิ กำจัดกิเลสอย่างกลางคือพวกนิวรณ์ ส่วนปัญญากำจัดกิเลสชั้นละเอียดอย่างเช่นพวกอนุสัย อวิชชา ถ้าเราถือศีลดีๆนี่กิเลสไม่ได้ช่องบาปไม่เกิด มันก็เพียงแค่แสดงขึ้นในใจแล้วก็ดับแสดงขึ้นในใจแล้วก็ดับ การที่มันดับไปนะมันเสียกำลังนะ มันก็เราทำมัน จะค่อยเล็กลงเล็กลงแล้วก็ตายไป ขณะที่เรามีสติ ไม่ไปพูดปดตามกิเลสสั่งตอนนั้นเราก็ได้สติ เมื่อสติเกิดบ่อยๆสมาธิก็เกิด เมื่อสติสมาธิดีปัญญาก็เกิดเห็นไหม ศีลนี่ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เราเจริญธรรมไปสนับสนุนสติสมาธิปัญญา ดังนั้นเรารักษา วจีสุจริต ข้อที่หนึ่ง ไม่พูดปด อย่าไปโกหกใคร สองไม่พูดส่อเสียด คือเว้นจากคำพูดส่อเสียดเลย ข้อสองนี่ ไม่พูดส่อเสียด คำว่าส่อเสียดคืออะไร ส่อเสียดก็คือ พูดให้ร้ายคนอื่น ในทางที่ไม่ดี เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นตัวเองเกิดโทสะ มีความโกรธ เมื่อไม่ชอบ คนใดคนหนึ่งแล้วก็ เอาความชั่วเขาไปตีแผ่ อย่างเช่นไปพูดในกลุ่มเพื่อนให้เพื่อนฟัง เป็นต้น เพื่อให้เขามาร่วมเกลียดกับเรา เพื่อทำลายเขา หรือมุ่งประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าพูดส่อเสียดก็คือ ชาวบ้านเราก็นินทาใส่ร้ายว่าร้าย ส่วนมากพูดดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ในทางการเมืองอ่ะการเมืองเห็นเยอะ ส่วนมากจะมีฝ่าย ค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงกันข้ามกัน <coughs> นักการเมืองบางคน ไม่มีคุณงามความดีใดๆบางคนนะที่ดีก็เยอะ เมื่อตัวเองจะหาเสียงหรือต้องการคะแนนนิยม ก็หาความดีไม่ได้ ก็ไปพูดส่อเสียดทำลายฝ่ายตรงข้าม หาข้อมูลเท็จมา ยกแม่น้ำตั้งห้ามาพูดทำลายเขาต่ำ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 จนต่ำกว่าคิดว่าต่ำกว่าตนได้ นี่เป็นลักษณะของ คำพูดส่อเสียด คือพูดให้ประชาชนคนทั้งหลายไปเกลียดไปตรงกันข้าม ในนักปฏิบัติเราก็จะให้มี นักปฏิบัติ หลายๆที่ตามสังเกต ปฏิบัติธรรมจนแก่ก็ปฏิบัติธรรมไม่ขึ้นเพราะว่าทำไมโยมไม่ พัฒนาไม่มีสภาวะธรรม มันจะมีได้ยังไงเพราะว่าไม่เข้าใจธรรมะ บางคนพูดส่อเสียดคือนินทาเพื่อนอยู่ตลอด เอาความชั่วของเพื่อน ไปพูดให้คนอื่นฟังในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ โอ้ไปพูดให้คนฟังคนนี้ฟังเป็นกลุ่มใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นอย่างนั้น จิตใจคนพูดมันก็มีแต่กิเลสเพราะขณะพูดส่อเสียดนั้นเป็นกิเลสอยู่แล้ว พูดใส่ร้ายเขา ที่จริงถึงเขาไม่ดีก็ไม่ควรพูดเพราะอะไรคนไม่ดีเราก็รู้อันไม่ดีเราจะพูดทำไม แต่การที่เราไปพูดความไม่ดีของคนอื่นนั่นแหละเราไม่ดีแล้วตอนนั้น เพราะว่าพูดในร้ายคนอื่น ถึงเขาจะไม่ดีจริงมันก็ไม่ได้อะไรนะทำให้จิตใจของคนพูดนะเร่าร้อน เป็นกิเลส เป็นโทษด้วย บางทีบางคนเขาไม่คบก็เพราะเห็นว่าคนนี้ ไม่น่าคบ ชอบนินทาคนนู้นคนนี้ไปทั่ว ส่อเสียกันไปทั่ว เขาเลยตีตัวออกห่าง ก็จะบ่นว่าไม่มีใครคบไม่มีใครคบเอ้เราก็ดีอยู่ทำไมไม่มีใครคบเห็นไม่รู้จักตัวเอง ยิ่งนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเสียเลย จะไปปฏิบัติธรรมมา ทุกที่ในประเทศไทยก็ตาม แต่เข้าวัดตั้งแต่เช้ายันแก่ก็ตามไม่ใช่ตั้งแต่เด็กจนแก่ก็ตาม เราพูดส่อเสียดขึ้นมาหรือพูดนินทาขึ้นมาเนี่ย เอาความชั่วของคนอื่นไปพูดนี่ คนอื่นก็เห็นเขาก็เบื่อหน่ายนะ เขาดูถูกว่าโอ้ยคนเนี้ย ปฏิบัติธรรมหลายวัดหลายวาซะเปล่า ยังไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้จิต ตัวเองเกิดโทสะก็ไม่รู้ กำลังประพฤติไปตามอำนาจของอกุศลคือพูดส่อเสียดอยู่ก็ไม่รู้ จิตตัวเองเร่าร้อนก็ไม่รู้ ก็แสดงว่าที่ปฏิบัติมาไม่ได้อะไรเลย ขณะโทสะเกิดก็ไม่รู้พูดส่อเสียดอยู่ก็ไม่รู้ ไฟไหม้ใจอยู่ก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เป็นอกุศลไม่เห็นโทษเลยไม่เห็นทุกข์ แล้วบุคคลนี้ไม่เข้าใจสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นอกุศลก็ประพฤติแต่อกุศล ทั้งที่ปฏิญญาตนว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาว แต่พฤติกรรมก็ปฏิบัติแต่ว่ากิเลส พูดส่อเสียดบ้าง พูดคำหยาบบ้างพูดเพ้อเจ้อบ้างจนเพื่อนรำคาญบ้าง เนี่ยมันเสียคนเลยเขามองมาเหมือนกับเรา ไม่ไปสีภาษาอะไร ต่อธรรมะ มันเป็นโทษมาก ในบทสวดวิปัสสิทธิ์ พระเจ้า ทั้งหลายเป็นผู้ไม่ส่อเสียด เราไปดู เพราะอะไรเพราะส่อเสียดไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งเขาไม่ดีก็เป็นเรื่องคนไม่ดีไปพูดเรื่องไม่ดีเขาทำไม แต่ที่ว่าเขาไม่ดีนั่นแหละไอ้นั่นแหละตัวไม่ดี เพราะนั้นถ้าเกิดโทสะมันเกิดความโกรธมันเกิดน่าเกิดธรรมะ ระวังอย่าไปพูดส่อเสียดใครให้ร้ายใครอย่านำความชั่วคนอื่นไปพูด ถ้าเราพูดออกไปกิเลสมันก็ได้ช่อง ถ้าเราไม่พูดกิเลสก็ดับนะเช่นเราโกรธขึ้นมา เราจะพูดส่อเสียดแต่เราเป็นผู้ ตั้งมั่นอยู่ในวจีสุจริต เรารู้ทันปุ๊บความโกรธก็ดับมาอีก รู้ทันความโกรธก็ดับในที่สุดความโกรธนั้นผลไม่ได้ จิตเราก็สงบมันก็จบแล้ว ปัญหาก็จบเหลือแต่ปัญญา ถ้าเราไม่ตามใจกิเลสกิเลสมันถูกทำหมันนะ มันก็ถูกทุบเรื่อยๆต้องก็ตาย แต่เราพูดตามมันนั่นแหละเราไปให้อาหารมันแล้วต่อไปเราจะ ความโกรธจะทวีคูณขึ้น ยากถ้ามัน เป็นนิสัยละได้ยาก กิเลสเนี่ยถ้าเราเปรียบก็เหมือนกับมันมีพืชชนิดหนึ่งที่มีหัวอยู่ใต้ดินอ่ะ หัวพืชอยู่ใต้ดินมันแทงหน่อยอดขึ้นมา มันรับแดดรับอากาศ ถ้าเราไม่ให้อาหารมันนะ ไม่รดน้ำมันแต่เราสับยอดมันยอดมันก็ตาย มันโผล่จากดินอีกเราสับยอดมันมันก็ตาย นานๆไปหัวมันนะอยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่ได้รับแสงแดดไม่ได้รับอาหารมันก็ ค่อยฝ่อแล้วก็ตายไปอันนี้ชั้นใด กิเลสในใจเช่นโทสะมันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ตามใจนะ เราไม่ไปพูดปดไม่ไปพูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ เดี๋ยวโทสะแสดงขึ้นมาวูบหนึ่งก็ดับ วูบหนึ่งก็ดับ นั่นแหละเป็นการทำหมันมาละ ในสุดจะเล็กลงเล็กลงทำอะไรเราไม่ได้เลย สติเราเมื่อรู้ว่าโทสะเกิด มีสติที่จะไม่พูด ส่อเสียดพูดคำหยาบเป็นต้น สติเราก็เกิดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆในสุดสมาธิก็เกิด ตั้งมั่นเป็นผู้ตั้งมั่น เมื่อสติดีสมาธิดีปัญญาก็เกิดนั่นแหละประหารกิเลส เราเห็นว่าศีลเนี่ยมันเป็นเยี่ยมเลย กำจัดกิเลสได้ เมื่อกิเลสอย่างหยาบไม่เกิดมันก็ไม่ส่งผลไปสู่กิเลสอย่างกลาง และไม่ฝังลงไปสู่พื้นจิตจึงเป็นกิเลสชั้นละเอียดเรียกว่าอนุสัย อันข้อที่สองเนี่ยวจีสุจริต การเป็นผู้ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดส่อเสียด วันนี้ชาวพุทธไม่ก็รู้ส่อเสียดคืออะไรคำว่าส่อเสียดนี่ ถ้าพูดได้ง่ายก็นินทาให้ร้ายใส่ร้าย เอาความชั่วของคนอื่นไป กระจายออกไปคำพูดฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นคำพูดส่อเสียดแต่ในที่นี้ วจีสุจริตถ้าเราถือดีแล้วเราเป็นผู้ไม่พูดส่อเสียด ข้อที่สองไม่พูดส่อเสียด รับรองเลย จิตใจเราจะสูง โทสะทำอะไรไม่ได้ ข้อสามไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำหยาบ ความหมายของคำหยาบก็คือ พูดไม่เพราะนั่นเองด่าพ่อล่อแม่กัน ตะคอก กันกระโชกโหกหาก ด่ากัน คำพูดหยาบคายที่ชาวโลกก็ติเตียนให้เป็นคำหยาบนั่นอย่าไปพูด ในความหมายก็ว่าคำหยาบเราต้องเป็นผู้ ไม่พูดคำหยาบนักปฏิบัติธรรม อย่างเช่นโทสะมันเกิดมันอยากจะไปด่าเขา เราตั้งอยู่ในวจีสุจริตไม่พูดคำหยาบ โทสะทำอะไรไม่ได้เลยนะมันขึ้นแสดงขึ้นวูบหนึ่งก็ดับ ปัญหาก็จบเหลือแต่ปัญญาวูบมานิดนึงเรารู้ทันก็ดับ เป็นการทำมันกิเลสเลยในสุดก็จะเหี่ยวแห้งตายไป เนี่ยอานุภาพของ ศีล การไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเป็นศีล ศีลในสัมมาวาจา ในมรรคองค์แปด พระเจ้าทรงตรัสไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัมมาวาจาเป็นอย่างไร สัมมาวาจาคือ การไม่พูดปดการไม่พูดส่อเสียด การไม่พูดคำหยาบ การไม่พูดเพ้อเจ้ออันนี้เรากล่าวว่าสัมมาวาจาเห็นไหม เรารักษาวจีสุจริตได้สัมมาวาจาแล้วก็บริบูรณ์ เมื่อเราไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ สุดท้ายข้อสุดท้ายก็คือไม่พูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อก็คือพูด คำพูดเพ้อเจ้อเป็นยังไง เราจะไม่พูด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ความหมายของเพ้อเจ้อคือ ไม่มีประโยชน์ก็พูด น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ไม่สมควรพูดก็พูดหาประโยชน์ไม่ได้ก็พูด วันนี้ส่งเสริมความฟุ้งซ่าน คนก็รำคาญ อย่างเช่นบางอย่าง มันอยากจะพูดบางคนนะอย่างในกลุ่มนะ พูดแต่คนเดียวนั่นแหละมันเป็นนิสัย ให้รู้ว่า ไอ้นี่เป็นคำถ้าพูดไม่เกิดประโยชน์เลยมันเป็นคำพูดเพ้อเจ้อแล้วก็เว้น พูดมากในจิตมันเสียพลังงานนะ คล้ายๆเรา ฝึก วิทยายุทธ <laughs> อะไรเนี่ย พอไปใช้มัน อย่างเช่นเราฝึกกำลังภายในนะไปใช้มากๆมันก็ หมดเหมือนกัน อย่างเช่นเราฝึกสติฝึกสมาธิ ถ้าพูดเพ้อเจ้อเนี่ยกำลังมันตกนะ มันเสียพลังต้องมาฝึกปรือใหม่ แต่ว่าจะพูดเพ้อเจ้อหรือพูดธรรมะบางทีพูดเยอะก็ไม่ดีจิตมันฟุ้งไปในธรรม ให้เรารู้ทันจิตที่มันอยากจะพูดถ้าเรา เห็นมันอยากจะพูดเรารู้ทันความพูดเพ้อเจ้อก็ไม่เกิด อันนี้ให้นักปฏิบัติธรรม ไปพิจารณา ตรวจสอบคำพูดของตนเอง บางคนปฏิบัติธรรมตั้งแต่เด็กจนแก่หัวงอกก็ไม่มีศีลห้านะ ยังพูดปด อยู่พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโดยไม่รู้ตัว ก็ภูมิใจตัวเองอ่ะปฏิบัติธรรมเป็นคนดี ศีลทางปากยังไม่มี เมื่อศีลทางปากไม่มีมันก็ ให้โทษ ทุกครั้งที่เราพูด ผิดศีลผิดธรรม ไม่ได้พูดวาจาสุจริตแต่กลับไปพูดวาจาทุจริต วาจาทุจริตก็คือ ตรงกันข้ามกับสุจริต วาจาทุจริต ทุจริตนี่คืออะไร ก็คือการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ แต่วาจาสุจริตคือการไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย เมื่อเราสำรวมดีกิเลสก็ไม่ได้ช่อง เมื่อกิเลสไม่ได้ช่องมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เราก็ยิ้มเยาะกิเลสได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะสามารถรักษา วจีสุจริตได้ แต่พูดเฉพาะวจีสุจริตได้ คนนั้นต้องมีสติ รู้ทันจิตอยู่ตลอด นั้นการประพฤติวจีสุจริตก็คือการเจริญสตินั่นเองมันจึงเกื้อกูลต่อการเจริญสติปัฏฐานสี่ ให้เราเห็นโทษ ของวจีทุจริตคือการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ให้เห็นโทษของมัน ในการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เมื่อเห็นโทษแล้วก็ทิ้งไปเรามาตั้งในวจีสุจริต คือหนึ่งการไม่พูดปด สองการไม่พูดส่อเสียด สามการไม่พูดคำหยาบ และสี่การไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าเราทำได้จนเป็นนิสัยเป็นอัตโนมัติรับรองเลยการปฏิบัติธรรมเจริญ เพราะว่าไม่มีอุปสรรคขวางหนาม อกุศลไม่ได้ช่อง เมื่ออกุศลไม่ได้ช่อง กุศลก็เจริญเจริญ อันการที่จะเข้าสู่เส้นชัยคือบรรลุ ธรรม ซึ่งการสิ้นทุกข์ก็ ถือว่า พอเป็นไปได้ถ้ามีความเพียรจะไม่ยากนัก ให้พวกเราทั้งหลายตั้งอยู่ใน วจีสุจริต